สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนตุ๊กกี้โพสต์ภาพใบสั่งยาร่ายยาวถึงชีวิตล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกห้า ก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงตุ๊กกี้อย่างมากเลยล่ะครับเพราะว่าเธอได้ออกมาโพสต์ใบสั่งจ่ายยารักษาโรคของตัวเองนอกจากนี้ยังได้เขียนแคปชั่นร่ายยาวถึงชีวิตทำนองตัดพ้ออีกประมาณว่าชีวิตคนเรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องสมบูรณ์ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามอะไรมากมายปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติบ้างก็ดีโดยเจ้าตัวระบุข้อความว่าบางครั้งก็ไม่ต้องคาดหวังกับชีวิตมากจนต้องอึดอัดหรอกปล่อยให้ความผิดหวังสอนให้เราเข้มแข็งบ้างไม่ต้องพิเศษเกินกว่าใครแค่เก่งกว่าตัวเราในอดีตก็พอเดี๋ยววันหนึ่งเราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบไม่ต้องวิ่งตามจนมันเหนื่อยเพราะสุดท้ายเราจะหมดแรงเดินช้าบ้างก็ได้พอมีแรงค่อยวิ่งให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวที่จะล้มเพราะแผลจากครั้งที่ร้อยมันจะไม่เจ็บปวดและครั้งต่อไปเราจะเดินหลบเป็นปล่อยชีวิตให้เป็นในแบบที่มันอยากเป็นบ้างไม่ต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างแต่มีแค่ความสุขกับความธรรมดาของใครของมันก็พอแล้ว Silent Sound Story โดยหลังจากที่ได้โพสต์ออกไปแฟนๆต่างก็เข้ามาส่งกำลังใจรัวๆเลยว่าหนูก็รักษาอยู่ค่ะมันคือโลกใหม่ที่เราเรียนรู้ค่ะมีความสุขดีขึ้นมากแค่ปรับวิธีการใช้ชีวิตใหม่ฟินกับมันไปค่ะสู้ๆนะคะคุณตุ๊กกี้อีกท่านบอกว่ากอดๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะพี่กี้เก่งอยู่แล้วขอให้สู้ๆนะคะเป็นต้นอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ